สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ นี้เรามาหาตกกระสูบเหมือนเดิมครับ หมายแก่งน้ำชี ครับ สปูนเหมือนเดิมครับ ลอก ชิมาโน่สตาดิก เบอร์ 2,000 ครับ สาย 0.6 คันไดว่าบาซอน 5-10 ครับ สภาพหมายข้างหลัง หมายโหดมาก รอติดตามชมผลงานครับ ขอบคุณครับ โดนแล้วครับ สวยเลยนะครับ สปูน 2.5 ขอบคุณครับ โดนครับ โดนอีกแล้ว กระสูบข้างทาง โอ้ หมด ไซส์กำลังมันเลยนะครับ นี่ครับ กระสูบข้างทาง ขอบคุณครับ ต่อครับผม โดน <laughs> กระสูบข้างทาง มาอีกแล้วครับ นี่ครับ สปูน 2.5 ขอบคุณครับ ต่อครับ เฮ้ย ตาม เฮ้ยเอาแล้วครับ ลอยครับ กระสูบข้างทาง ครับ สูบข้างทาง สปูน 2.5 ไซส์กำลังมันเลยครับไซส์นี้ ข้างทางครับ หมาย น้ำแก่งครับ ขอบคุณครับ หาตัวต่อครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นแหละมันตาม ลาปันไว้เลย ปันแบบเห็นมันจนสุดอ่ะ อุ้ย ตัวอะไร มันก็ขึ้นคักแต่ละ เอาโดนแล้วครับ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะครับ ไซส์งามๆ เต็มปากเหมือนเดิม นี่นะครับ ขอบคุณครับ กัดกัดกัด ลาไปยืนมุมนี้ไป มุมของเก่านี่ มุมนี่ มุมใหม่ไม่ค่อยตีไง เออ นี่แหละ เออ ไม่ค่อยตีไง นี่ไง นี่ไงครับ นี่ไง มาแล้ว
มีแต่มองนี่ละแม่
<laughs> มาแล้วครับ โอ้โห ใส่ได้เรื่องเลย ครับ ขอบคุณครับ อุ้ย อุ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้ว อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว นี่โอ้ ครับกระสูบ ใส่มัน ต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว โอ้ เออ โอ้ ไม้ต่อไม้เลยครับตอนนี้ สปูน 2.5 เต็มปากครับ ต่อไม้อีก2ตัว ที่ได้สำหรับอีก2ตัวนี่ เอาตัวนั้นบรรลุกับ นั่นแล้ว ตัวที่ว่าอยู่ข้าง คุณ นี่ยังวะ เฮ้ย ที่มาแม่ที่เบ็ดเอาเบ็ดมาเบ็ดมาฝูงปลาฝูงปลา เออ นี่ไง เร็วเร็วเร็วอุ้ยหลุด เร็ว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 
ใส่
พี่มาพี่แล้ว โดน แล้วครับเจอฝูงชะโด
ลงไปยัง เอ้า มันกินอยู่บ่
กินเร็ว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  ลูกคอก เร็วเร็วเร็วตก <laughs> เอามาเอามาเอามา
ล่างนั่งเลย
เออ
โอ้สันสันสัน
เร็ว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 ฝ่าปด โดนโดน อุ้ย
โอ้เข่าตาเต็มเต็ม
เออหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
มันดึงบ่ออก
เร็ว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 
ตั้มดึงบ่ออกไอ้ตั้ม
แกเลยแกเลยแกเลย
แกยังไง
ปลดเลย ปลดงัดออกเลยล่ะ เอา
แกบ่ออก
โอ้ยมันไปแล้ว
เลือดปลาเต็ม
โดน <laughs> โอ้โห
ก็บอก มันเข่าเนื้อตาเต็มเลย
เฮ้ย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 
รุดน่ะ
ตัวดี ได้เฮ็ดให้ ดูมันกำลังมาเร็วๆ
เข้าลูกตาเต็ม
ไหน
เขาเต็มในตาเลย
เออเอาเข่างามปาก เอาเร็วๆเร็วๆไป เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ตีไปใกล้ๆนี่ก็ได้แล้ว
นี่ขอ อุ้ยกัดกัด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอแล้วพอแล้วไม่ต้องวัดขนาดนั้น
ลูกปลาโด
เออเร็วเร็วเร็ว
เอาไปเลี้ยงปะ
โอ้เอาไปเลย โอ้ยเป็นฝูงนะ โอ้ไปแล้ว โดน <laughs> เอาครับ อุ้ยหลุด
แก่
กำลังวุ่นวาย
ไป
ไปแล้ว นู่นน่ะ
ไปไกลกัน
นี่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 
ต้นหนาเลยนี่
โดนโดนโดน แม่มันไม่มีเหรอวะ เดี๋ยวมันก็ขึ้น อุ้ยปล่อย ปล่อยมันหลด
พูดละ
ตีใส่เลยล่ะ
เต็ม กันละกันละต่อละ
เจอฝูงชะโด
ไปเลย
เอาตามมาตามมาโดน
โอ้โดนยูคาเต็ม
<laughs> ปล่อย โอ้ยไปนนแล้วไปนนแล้วนู่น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 
ตกกระสูบหรือตกปลาโดน
เห็นปะเห็นปะตีถึงปะ
พูดละ
โอ้โห พี่น่าจะถึง
ไปแต่เสียง
แต่ไม่โดน นู่นโอ้เพียบเลยอ่ะ คอกชะโดคอกใหญ่นะครับ
พูดละ
ได้มันเลยเมื่อกี้นี่
กดบ่ทัน
<laughs>
เขา ตาม
เล่นซะเอาไม่ทันเลย
เราก็พูดเลยแล้วนั่นมัน ขอฟัง
มัน
ไปการเด็กน้อยเล่นน้ำ
ตัวหน่อยวะมันคือยังฝูงเนี่ยฝูงนี่ใครตัวใหญ่ฝูงมาที่แรกอะ
คุณไปคุณละ แต่มันนี่กับมู
เฮ้ยแม่มันก็มีวะ
โดด
แม่มันขึ้นนั่นน่ะขึ้นตามตูดอะ
นั่นแหละคุณละ ไปแล้วคุณละ หาเรื่องน้ำ มันมีสองฝูง
สองฝูงสามฝูงหมดนั่นน่ะ
คุณละโดดละ
สองคอกสามคอกเลย
คุณก็คนยุค่าคนหมดนี่
ไม่เข้ามาอีกเหรอ เอ้า
ได้อยู่ได้
<laughs>
เอ้ยหลุด
เฮ้ย โอ้ ตัวใหญ่แล้ววะ
อย่าดื้อสิ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ มันยังอยู่มันไปเบื่อ
เออมันไปบ่หมด
หามูว่าเห็นว่ามู ไปอยู่กับมูตา มันคือเป็นปากสูง
โอ้ตัวน้อยๆหนึ่ง แม่มันบ่เหลือแล้ว
มาแม่มันเลย
แม่มันก็เอากลับบ้านเลยเหรอเห็ดสมเลย
นี่นั่นกำลังมานั่นน่ะ
ไหน
กูล่ะกำลังมา แล้วก็ติดนู่น
ฮะ
เห็นมันนั่นน่ะ
ไหน
แหม
งูเหรอ
ปลาโดนนั่นน่ะฝูงมันน่ะกูล่ะ
นู่นน่ะอ๋อเห็น
นี่อยู่นี่ข้างหน้านี่ไปต้นยูคานี่นั่นน่ะเห็นปะ
อ๋อเอาตีเลย ระวังต้นยูคา
ไอ้ตามหัวเลย
นี่ไงเขา เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
โอ้
โอ้
กูล่ะนั่น ดักหน้าตีดักหน้า
<laughs> วุ่นวายวุ่นวายลาไปตีมันหันไหม ดักหนาวมันไหมไล่มันมา ไปเออนั่นแหละตีเลยโล่งๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs>
มีปลาอยู่ข้างอีกแล้ว กูล่ะที่ไอ้ตั้มกำลังไปอีก
ให้มันมาให้มันมา
ไปแล้ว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  แต่มันก็พอกิน
โดนฝูงวะ
ไปละ
ตาย โอ้โดนน่ะ
โอ้โหน่ะ การที่ถึง เขาก็ถึงไปจ้ะ
ลูกคอกมันไงลูกเอ้ยนี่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 ทีเร็ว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  ไปแล้วไปแล้วเร็ว
เบ็ดติดเบ็ดติด
แล้วมันอย่าหักเลยมันอย่าหักเลย เฮ้ยนี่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  นี่ เฮ้ยไม่โดนไม่เอาเลย นี่ละมันจะอยู่นี่แหละ
นั่นนี่
ไปโน่นแล้วเฮ้ยยังไงมันขึ้นนะเฮ้ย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  หลักเร็วๆ
อุ้ย มันล่นไปเลย มันขึ้นพอดี
โอ้โหโคตรหลายอ่ะ
น้ำมือแรง
เออมีแต่คอกชะโด ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว แสงหมดแล้วนะครับ ตอนเย็นวุ่นวายกันเลยทีเดียว วันนี้เนี่ยครับ คอกชะโดทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เพียบเลยครับ กระสูบกระทรงกระสูบหายหมดเลยครับ มีแต่คอกชะโดเฮ้ยนี่นี่นี่ ชะโดเพียบเลยครับ
ก็มาถึงนั่นสิ มันสิติดแหนเพิ่นเบิดว่านั่นน่ะ ยาเด้อ ให้แหนเมาเบิดเด้อ
มันตามมากัดเลยนะกัดปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักเลย เอาครับ ทิ้งท้ายไปกับคอกชะโดครับวันนี้ สวัสดีครับ